ครับ สวัสดีครับ ที่นี้ Banna Garage นะครับ อันนี้มีสินค้าจาก Ohlins เข้านะครับ รออยู่เป็นเดือนเลยนะ เวลาของมีต้องรีบซื้อนะครับ เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้พูดเพื่อบิวอารมณ์นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าพูดโอเวอร์นะ คือมัน มันมีแล้วมันก็จะขายอยู่ช่วงหนึ่งนะ พอมันหมดปุ๊บคุณก็ต้องรอ รอสินค้าที่เขาผลิตขึ้นมาใหม่นะครับ สินค้า Ohlins มันไม่ได้แบบผลิตขึ้นมาเป็นภูเขาเลากานะครับ ผลิตตามออเดอร์นะครับ ที่เห็นตรงหน้านี่ก็จะเป็นโช้ค อ่า Honda นะครับ Honda ห้าร้อย CB500X นะครับ สองพันสิบเก้า ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะใส่ได้ ที่เป็นโช้คหัวตั้งนะ ตัวนี้ก็เป็นสปริงนะครับสำหรับโช้คหน้านะครับ ลูกค้าก็ออเดอร์ไว้นะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ มีเจ้าของหมดแล้ว อันนี้ฝา top cap จะสวยมากกว่ารุ่นเก่านะครับ ลักษณะฝาจะจะแฟลตนะฮะ จะไม่เป็นเดือยยืดขึ้นยืดลงเหมือนตัวเก่านะครับ อันนี้มาพร้อมกับคู่มือนะครับ ใบรับประกันสปริงนะครับ ก็เดี๋ยวจะนัดติดตั้งอีกทีนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้สองคันนะครับ สองคัน มีเจ้าของหมดแล้วทั้งสองคันนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คหลังนะครับ มี sub tank นะครับ มี sub tank สวยเชียวนะครับ ก็จะมีคู่มือมีใบรับประกันนะครับ ใส่มาในกล่องโฟมนะครับ บรรจุหนาแน่นอย่างดีเลยนะครับ โช้คตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับค่า rebound ได้นะครับ ปรับค่า compression ได้นะครับ ปรับค่า preload ได้นะครับ ลูกค้านะครับที่สั่งซื้อนะครับ ทั้งสองคันนะครับ เป็นรถ touring นะครับ มีปี๊บสามใบนะครับ ก็เลยทำการสั่งซื้อสปริงเพิ่มนะครับ สปริงเพิ่ม ตัวนี้ก็จะมีค่า K พิเศษนะครับ เหมาะสำหรับรถ touring นะครับ ที่ติดตั้งปี๊บสามใบนะครับ ไม่งั้นตัวนี้นี่ ปรับ ปรับจนสปริงมันแทบจะล้า <laughs> แทบจะล้า มัน มันยังไม่ค่อยอยู่เลยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักที่เขาดีไซน์ไว้นะครับ มันเหมาะสำหรับรถ รถเปล่าหรือว่าปี๊บหนึ่งใบ นะครับ ถ้ายิ่งมีคนซ้อนด้วยอะไรด้วยนะ ก็ต้องเพิ่มค่า preload เพิ่มค่า sag เข้าไปนะครับ ตัวนี้ปรับตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ปรับตามเปอร์เซ็นต์ตามที่ผมได้ training มานะครับ ไม่ใช่นึกอยากจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับนะครับ ปรับผิดแข็งเกิน ปรับผิดแข็งเอ่ออ่อนเกินนะครับ ปรับผิดพลาดสปริงก็ล้าก่อนเวลาอันควรนะครับ อันนี้ก็สองชุดนะครับ โช้คสองชุด สปริงสองชุดนะครับ อันนี้สปริงสปริงโช้คหน้าหนึ่งชุดนะครับ พอดีที่ท่านนี้จัดไป <laughs> ให้จบๆนะครับ จะได้หายคาใจนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้ามาติดตั้งแล้วจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สนใจนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ตอนนี้ยังพอพอที่จะมีของนะครับ ช้ากว่านี้ไม่รู้ว่าจะมีของอีกไหมนะครับ อาจจะต้องรอคิวกันอีกยาวนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ